ก็โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมผมมาทุกวันนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่มีวันนี้นะครับ ก็หนึ่งร้อย sub นะฮะ ก็จะมุ่งต่อที่ สองร้อย sub นะครับ สองร้อย sub ก็วันนี้มีคนขอมานะครับว่าพี่ครับสอนลบไฟล์ด้วยครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปสอนลบไฟล์นะครับ ผมก็จริงๆแล้วผมก็คลิปที่ผมบอกว่าข่าวด่วนนะครับ นั่นก็สอนลบนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอนละเอียดเลย เป็นคลิปสอนลบแบบเฉพาะเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปดูกันฮะ ว่าวิธีการ วิธีการอ่าสอนลบนะครับ เป็นยังไง ไปดูกันครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวจะสอนลบเลยนะฮะ คือผมก็ไม่ได้ลงแล้วนะ คือผมก็ไม่กล้าลงนะฮะ เพราะว่าโดนแบนนะฮะ ก็ไม่กล้าลงนะครับผม ก็ใครที่เคยลงไฟล์อะไรต่างๆนะครับ เข้าไปที่ Android นะครับ Data ครับ ไปที่เกม Free Fire นะ ไปที่ไฟล์นะครับ อ่ะ ช้าๆนะฮะ ไฟล์ แล้วก็อันแรกนะฮะ แล้วก็อันแรกฮะ Android เกม ใครที่ลงไฟล์ผมนะครับ เป็นไฟล์พวกล็อกหัว แล้วก็มีพวกไฟล์ อ่า เอ อะไรนะ เอ็ม พี ซี name นะครับ ก็อันนี้คือตัวล็อกหัวนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้คือตัวที่มีชื่อบนหัวนะ อ่ะ เอาตัวนี้นะฮะ แต่เน้นชัวร์ก็คือ นี่นี่นี่ลบแม่งซะอันนี้เลยนะฮะ แบบนี้เลย delete ได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่ต้องการชัวร์กว่านั้นครับ ก็ไฟล์นะฮะ แล้วก็กดลบแม่งเลยฮะ แม้ว่าต้องโหลด โหลดทรัพยากรใหม่นะฮะ มันก็ดีกว่าไม่ลบแน่นอนครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ
Tell myself I'm all.